สวัสดีตอนเช้าเช้าค่ะ กับช่องของก้อย อรวรรณนะคะ YouTube เนาะ เวลาประมาณ 40 โมงแล้วล่ะค่ะ กะสิรวมตัวกันซ้อม 11 โมงเริ่มกินข้าว เที่ยงกะสิเริ่มรันสคริปต์นะคะ นับตั้งแต่วันนี้ไปก็จะเป็นสคริปต์โชว์นะคะ ให้ทายว่าหนูมากับใคร ให้ทายว่าอุ้มใคร นี่ อุ้มคนนี้ อุ้มตัวนี้ เขาก็ตื่น มาหน่อย มาหน่อย นะ น้องตัวน้อยๆ นึงเลยค่ะ พามาดูบรรยากาศเวทีค่ะ ปีนี้เขาจัดใหญ่จัดเต็มเด้อค่ะพี่น้อง ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้าง ยิ่งใหญ่กว่าปีกายนี่นะคะ จั่งใดฝากพี่ๆ แม่ๆ สู่ผู้สู่คนเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อค่ะเด้อ ตอนนี้กะน้องๆ แดนเซอร์ พี่ๆ แดนเซอร์กะทยอยเข้ามาแล้วนะคะ นี่ ให้อุ้มดีดี <laughs> ทักทายหน่อย ทยอยเข้ามาแล้วนะคะ กะสิเอาบรรยากาศภายในสำนักงานนี่แหละค่ะ มาให้เบิ่งตลอดนะคะ จั่งใดก็ฝากพี่ๆ แม่ๆ ช่อง YouTube ก้อย อรวรรณนะคะ ฝากเข้าไปกดติดตาม เพิ่งเฮ็ดช่องใหม่ค่ะ เพิ่งจะทำช่องใหม่นะคะ ฝากติดตามแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ฝากยู้ฝากซูลูกเต้าแหน่นะคะ ช่วยติดตาม ช่วยติดตามนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้ก้อยด้วยนะคะ สำหรับฤดูกาลนี้นะคะ อยู่นำกันกับหัวหน้าเป็นฤดูกาลที่ 3 แล้วนะคะ ปี 3 ก็อยู่ฤดูกาลที่ 3 นะคะ ยังอยู่คือเก่าเด้อค่ะเด้อ บ่ทันได้ไปไสนะคะ ส่วนปีนี้โชว์จะเป็นโชว์ออกมาในรูปแบบไหน เพลงจะออกมาในรูปแบบไหน จะได้โชว์แบบใดแน่ ฝากแม่ๆ พี่ๆ เป็นกำลังใจให้ก้อยแหน่เด้อค่ะเด้อ นะคะ แล้วก็สิมาอัพคลิปแบบนี้ให้เบิ่งเรื่อยๆ นะคะ บรรยากาศภายในบ้านพักซานเล้าบันเทิงศิลป์นะคะ กว้างใหญ่ค่ะ เพราะว่าเพิ่มอาณาจักรเด้ เพิ่มทุ่มทุนสร้างต่างๆ นะคะ เพิ่มขยายออกไปอีกนะคะ ปีหน้าสิใหญ่กว่าเก่าบ่ ต้องมาคอยติดตามตอนต่อไป แต่ว่าสำหรับหนูก็ว่าปีนี้ก็ใหญ่สุดๆ แล้วล่ะนะคะ พร้อมบักคักแล้วนะคะ จั่งใดฝากติดตามแหน่เด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวเราจะขออนุญาตไปท่องกลอนลำก่อนนะคะ ไปแล้วนะคะทุกคน